ฮัลโหลสวัสดีวัยรุ่นใจเกเรกันทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับพี่อีกแล้วนะครับ BEDE HD นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาทำคลิปอะไรนะครับ ก็พี่ว่าจะปลอมตัวนะครับ เป็นเด็กใหม่นะครับ แล้วก็มาเทรดผลปีศาจนะครับ ก็มีผลอะไรมั่งนะที่พี่จะเอามาเทรดนะวันนี้นะครับ ก็ว่าจะเอาโมจินะครับสองผลนะครับกับสันนะมาเทรดนะครับผมแล้วพี่นะครับปลอมตัวเด็กใหม่นะครับ แล้วมันจะมีใครมาเทรดกับพี่มั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอ่าก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอนะครับ ก็ฝากร้าน Easyfarm ไว้หน่อยละกันนะครับ เป็นร้านรับฟาร์มแมตช์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีบริการจำหน่ายไก่ตัน แล้วก็มีกด game pass แล้วก็กดผลปีศาจด้วยนะครับจำหน่าย Robux ด้วยนะครับอ่าใครที่สนใจนะครับ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะทุกคนนะอ่าก็รู้สึกว่าเขากำลังเทรดผลกันดูนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามันจะมีคนเทรดกับพี่หรือเปล่านะ พี่แต่งตัวแบบอ่าเด็กใหม่เนาะเออแต่งตัวอ่าเด็กใหม่แล้วก็ ไอ้นี้ด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นมาลินเนาะนะปลอมตัวนะโคตรเนียนเลยนะท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็หมัดใช่ไหม <laughs> ยังเป็นขาไฟนะฮะ วี หนึ่ง อยู่เลยนะฮะแล้วก็ผลบอมนะครับ เพื่อความสม สมจริงนะฮะความเหมือนเนาะแล้วก็ไอ้นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเปลี่ยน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 ก่อนแป๊บนึงนะทุกคน ขอเปลี่ยนเป็นพวกนี้แล้วกันนะเครื่องแต่งกายนะฮะ อ่าเพื่อความสมจริงนะทุกคนนะ <laughs> โอเคนะครับ พี่ก็ใช้ผลบอมนะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาจะเทรดกับพี่หรือเปล่านะเด็กใหม่เอ๊ะเด็กใหม่หรอกแบบเหมือนแบบทรงคนเล่นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีคนเทรดกับพี่หรือเปล่าอ๋อมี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 โอ้นั่งเลยเดี๋ยวเราจะให้เขาเอาก็ออกมาก่อนนะอ่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเราจะให้เขาเอาออกมาก่อนนะครับ ว่าเขาจะให้ผลอะไรเรานะฮะแต่ถ้าแบบ เดี๋ยวนะเราจะดูกันนะฮะอ่าเขาพิมพ์อะไรอ่ะพิมพ์ภาษาไทยแน่นอนเลยอ่าผลอะไร ผลอะไร ไม่ได้อ่ะ ต้องพิมพ์อย่างนี้นะท่านผู้ชม นะ ผลอะไรครับ แล้วก็จุดก็ศูนย์ อ่าผลเลยครับโอ้โหมีเยอะเลยว้าว what the fucker อุ้ยได้เยอะอยู่นะมา อ่า นี่ นะฮะคนแรกก็ได้ไปเลยนะ อุ้ยมีแถมมีแถมมีแถมอ่าแสดงว่าเขาต้องการโมจินะฮะมา เทรดให้เลยนะคนแรกนะฮะ คิดว่าเขาจะไม่เทรดกับพี่แล้ว คือพี่ไม่ได้ไปเรียกร้องเลยคือพี่นั่งปุ๊บเขามานั่งเลยอ่ะเออ เย่โอเค นะฮะ อ่ามีมีคันเทรด ขอเทรดอีกนะฮะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอไม่เอาไม่เอานะอ่ะคนแรกไปแล้วนะครับเดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วกัน นะครับหาอ่าเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ ย้ายเซิร์ฟเวอร์แล้วนะท่านผู้ชมนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่รู้ว่าจะ มีคนเทรดกับพี่หรือเปล่านะอืมแต่งตัวเสมือนขนาดนี้นะอืม บางคนก็พี่มองว่าบางคนก็ พี่มองพี่มองบางคนพี่ก็มองว่ามันเขาก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายนะบางคนนะนะเขาเห็นเด็กใหม่เด็กเก่าเขาก็อยากเทรดหมดแหละนะครับแต่บางคนนะบางคนนะเห็นเราแต่งตัวแบบนี้นี่ไม่อยากจะนั่งด้วยนะเพราะว่าเขาก็รู้แล้วแล้วว่าเราไม่มีอะไรแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ไม่เสียเวลามานั่งกับเราเนาะอ่ะนะใครที่มานั่งกับพี่ก็ให้ของดีไปเลยนะ นะฮะ มา จะมีคนมาเทรดหรือเปล่านะในคาเฟ่ไม่มีคนเลย อ่ามีหรือเปล่า ไม่มีโอ้โห ไปไหนกันหมดอะ ไม่มีคนมาเทรดไม่มีไม่มี ไม่มีเดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีคนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปย้ายเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่าปะ โอ้ว่าจะย้ายเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับพอดีมีคนลงมาละว่าจะย้ายซะละแต่ไม่เป็นไรเทรดผลเทรดผลเทรดผลเทรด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 ดันไหมมันเทรดผลเทรดผล อ่าเทรดผล แลกผลกัน แบกดันฟินิกอ๋อเขาแบกดันกันโอเคนะครับขอย้ายเซิร์ฟเวอร์ดีกว่า โอเคพี่ก็ได้เข้ามาเซิร์ฟอ่าเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ก็โอ้โหออกมาก็โนเนียนกันเลยนะทุกคนนะครับ อืมไม่น่าไม่อยากไม่ออกไปดีกว่านะฮะพี่ออกไปคือพี่ตายแน่นอนเลย นะเขากำลังล่าค่าหัวกันอยู่นะฮะ เฮ้ย ทำไมพี่ เป็นฝั่งโจรสลัดวะเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โอเค มาเพื่อสมจริง นั่ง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  จะมีคนมานั่งกับพี่หรือเปล่า มานั่งไอ้หนุ่มหนุ่มนั่งนั่งนั่งมามา อย่าเล่นตัวนั่ง เล่นมีการเล่นตัวด้วยท่านผู้ชม <laughs> ลองลองใจดูนะฮะ ไอ้นี่มันมานั่งอยู่คนเดียวเนี่ยมันมีอะไรดีมั่งนะ ผมมีนะผมมีนะผมมีโมจิเลยนะถ้าคุณมานั่งแค่นั่งขยับมาสามเก้าคุณก็ได้ผลโมจิไปแล้วหวัดดีรูฟี่ รูฟี่หวัดดีครับรูฟี่ อ้าว <laughs> ดูสิ โอ้โห มันเป็นอะไรที่พี่ไม่อยากจะเห็นเลยนะพี่นั่งต่อหน้าต่อตาเขาไม่สนใจพี่เลยนะ มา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 เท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  what the fucker ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ก็จะนั่งรอจนกว่าเขาจะมานั่งกับพี่เนาะอ่านะเออพี่ก็จะนั่งอยู่อย่างเงี้ยแหละนะ นะครับใครที่มานั่งก็ดวงดีไปนะครับได้โมจิไปเล่นนะ นะ แต่บางคนเขาก็มีถาวรแล้วเขาไม่ค่อยสนใจหรอกในการเทรดผล นะแต่พี่ก็ขอนั่งอีกสักพักหนึ่งเผื่อมีคนมาเทรดผลกับพี่นะฮะลูฟี่ว่าไงลูฟี่ลูฟี่ว่าไงโอ้โหลูฟี่นั่งนะฮะคิดว่าจะไม่นั่งพี่แล้วโอเค ลูฟี่เอาผลอะไรโมจิไหม อ่าสันไหม อ่ามังกรอ่ามังกรได้ไหม dragon dragon ได้ไหม อ่า dragon ได้ไหม โอ้ยไม่นะ dragon เขียนยังไงวะมังกร นั่ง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 โอเค อะไรโมจิไปเลยอ่ะเออ ผลพระ อ้าวว่าไงครับโมจิว่าไงอ้า กดหรือเปล่ากดหรือเปล่าเดี๋ยวรอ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 อ่า กดดีครับรออะไรอ่ะ มา <laughs> ถือได้ก็ถือว่าได้อยู่นะฮะเอ้า no ว่างั้นนะ ไอ้ตายเธอเฮ้ยโมจิกำลังมาเลยนะกำลังจะตื่นนะทำไมปฏิเสธพี่วะ <laughs> easy <laughs> โอเคนะฮะไม่มีเออมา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 นั่งมานั่งมานั่ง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 วีนันพีซอ่าโอเคนะครับตอนนี้น่าจะไม่ได้เทรดนะทุกคนนะครับเขาไม่สนใจนะครับมันหรือเปล่า หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันโอเคเขาไม่มานะฮะทุกคนนะไม่มาไม่มา มันต้องทำการล่อแล้วทุกคนนะฮะมันต้องทำการล่อแล้วเออมาดีๆไม่มาใช่ป่ะเดี๋ยวเราต้องมีการถือออกมาเล่นต้องออกมาถือแล้วทุกคนนี่ นี่ ว่าไงวัยรุ่น ว่าไงวัยรุ่นนี่ ฮึบ ของจริงของจริงว่าไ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 ง จะนั่งหรือไม่นั่งนั่งหรือไม่นั่ง ว่าไงว่าไง <laughs> โอ้โหเขาไม่สนใจอ่ะเฮ้ยโมจิเขายังไม่สนใจเลยเหรอ นี่ นี่ นี่ต้องเอาผลนี้มาล่อนะฮะ สนใจไหมจะสนใจหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้เลยนะฮะจะมีคนเทรดไหม เอามาของดีมันนั่งขนาดนี้แล้วนะฮะ <laughs> ไม่ no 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 โอ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่ โอเคเอาอะไรมาโชว์เอาอะไรมาโชว์ อ่าเอาอะไรมาโชว์ฮะเอาอะไรมาโชว์ เอาโมจิมีไหม มีมีครับผลพิษพี่มีมี no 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 ไม่มีผลพิษ โอ้ไปละนะฮะขอเก็บผลแล้วก่อนแล้วกัน นะฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับรู้สึกว่าไม่สนใจนะครับ เดี๋ยวไม่เทรดกับพี่นะ เดี๋ยวเราขอย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับไปหาคนที่เขาเตรียมใจที่อยากจะ เทรดกับพี่เนาะ อืม ไปเซิร์ฟต่อไปเลยฮะ ขนาดเอาผลมาล่อนะยังไม่สนใจเลยมันต้องเอาผลพระมาล่อต้องเอาผลมังกรมาล่ออะไรอย่างเงี้ยนะ เออ มาตอนนี้พี่ก็ได้ทำการแล้วเซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะตามตามเคยนะฮะมานั่งนะนั่งปึ๊บนี่ อ่า หรือเปล่า มีคนมานั่งหรือเปล่า อ๋อมีโอเค นะ พร้อมให้เลยแล้วกัน ยี่มีโมจิแล้ว อ่ะโดมแล้วกันมา โอ้สายฟ้า โอเคได้อยู่มา ถือว่าได้อยู่นะฮะสายฟ้ากับไอ้นี่ ฮะ สายฟ้า โอเคนะ ก็ถือว่าให้ไปเลยนะครับเพราะว่าเขาเต็มใจที่จะมานั่งกับพี่นะฮะ มาเดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้นะฮะหนุ่มเสื้อหัวหัวมองหัวแดงคนนี้นะฮะเขาจะมานั่งกับพี่หรือเปล่า น่าจะไม่มานั่งนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเป็น เป็นฝั่ง เป็นฝั่ง โอเค เพื่อสมจริงนะฮะ มา จะมีคนมานั่งหรือเปล่า โอ้ ไม่น่าจะมีอ่ะเนาะเดี๋ยวรอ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 เดี๋ยวเรามารอให้เขาเทรดกันเสร็จก่อนนะฮะเฮ้ยมีมีมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 นั่งนั่งนั่งนี่ โมจิไปนะครับทุกคน อ่าโมจิตีนผีเฮ้ยตีนผีดิ <laughs> ตีนหมีโอเค จงมามาละกึกกีอมเพียง นะฮะโมจิโคตรคุ้มเลยนะทุกคนนะฮะได้โมเอาโมจิไปแลกได้ผลพระกับตีนหมีนะทุกคนนะโคตรดีเลยนะฮะนี่เอาไปนะฮะมามา เอาอะไรให้หนุ่ม มันได้ได้ยางโอ้โห มาเป็นชุดเลยสายฟ้าปะมา ได้หรือเปล่าโอ้ได้โอเค อ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่นะผลได้นะฮะกับผล dark นะครับก็ใน stream ก็มีน้องๆหลายๆคนก็อยากได้อยู่นะผล dark นะเดี๋ยวเก็บไว้ให้น้องๆดีกว่าครับโอเคอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะอีกรอบหนึ่งมาอ่ะ จะมีคนมานั่งหรือเปล่านะ ดึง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  มานั่ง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 มีมีไหมมีไหม โอเค อุ้ยของดี ถือว่าดีอยู่ มา พร้อมเทรด อ่าไม่มาแล้วกัน โอเคมาเลย เอ้า ยังไงกันนี่ เอาให้ตตีนหมีมา มา ให้ตตีนหมีมา โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้น่ารักมากเลยนะฮะเจอใครก็ trade หมดแหละนะ นะครับนะ ก็สังคมนะครับ ใน Blox Fruits นะพี่ว่า นะครับมันก็น่ารักนะนะสังคมใน Blox Fruits นะครับพี่มองว่ามันน่ารักนะครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มองกันภายนอกนะฮะ นะครับเห็นพี่ไกลๆอย่างนี้เขาก็ยังแบบ trade หรือเขายังมาสนใจนะครับ อ่าถ้าเป็นคนที่เขาคิดแบบว่าอย่างที่พี่ว่าเนาะเขาก็จะไม่สนใจเลยนะครับ แต่อย่างนี้ยังพอแบบว่าเขายังแบบสนใจอยู่นะฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าวันนี้พี่ได้ผลอะไรบ้างนะ โอเค ได้เยอะเลยนะฮะทุกคนนะครับตอนนั้นพี่ยังไม่มีผลสั่นมียังวะ จำไม่ได้ครับผลสั่น ผลสั่นแล้วก็ผลพระผลได้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับใครที่คิดว่ามันคุ้มหรือมันยังไงนะครับผมก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกเพราะว่าพี่ก็ตั้งใจที่จะมาแจกแล้วก็มาเทรดให้นะครับผลโมจินะครับ อ่าพี่เต็มใจที่จะมาเทรดให้นะพี่ก็แค่มาทำคลิปนะครับลองทดสอบสังคมเฉยๆนะว่าจะเป็นยังไงนะถ้าพี่แบบ แต่งตัวนะครับปลอมเป็นเด็กใหม่อะไรเงี้ยมาเทรดผลเนาะนะครับก็ ปฏิกิริยาของคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับจะเป็นยังไงนะครับพี่ก็ได้รู้แล้วนะครับก็โอเคนะครับในสังคม ที่เขาแบบไม่นี้เนาะนะครับก็ยังโอเคอยู่นะครับโอเคสำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะจบลงเพียงแค่นี้นะทุกคนนะใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกัน นะครับผมอ่าถ้าคลิปนี้นะครับมี อ่า มีการ อ่ากดไลค์เยอะนะครับหรือชอบกันนะครับพี่น่าจะ ทำอีก อี พี ต่อไปนะครับหรือทำ อี พี อีก อี พี นะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันครับสำหรับบ๊ายบายนะทุกคน